สวัสดีครับ เซมฟอร์ดรีวิวครับผม วันนี้จะพามาดู XLT นะครับผมเกียร์ธรรมดา ราคาปัจจุบันอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม อันนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะครับ เป็นชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร คัสซีขึ้นรูปชิ้นเดียวขนาดใหญ่นะครับ บรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันโดยไม่ต้องเสริมแหนบ แล้วรถเราสามารถลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตันเลยนะครับ เพราะกำลังเราเหลือ จะแต่งอะไรกันไปบ้างมาดูได้เลยนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับผม เอ่อ เพิ่มสกู๊ปใหม่นะครับ เป็นทรงเตี้ยตัวนี้สวยเลย ชุดหน้านะครับ ทั้งกระจังและกันชนเราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Spider ครับผม F หนึ่งห้าศูนย์ ตัว Spider นะครับผม เอกลักษณ์เลยคือ กระจังหน้านะครับ เขาจะใหญ่กว่าเพื่อนเลย กระจังหน้าใหญ่อย่างนี้ดีนะครับ ทำให้ เอ่อ ห้องเครื่องมันรับลมได้เยอะนะครับผม ระบายความร้อนได้เพิ่มขึ้น สวยงามเลยครับ โดดเด่น มาพร้อมนี่นะครับผม ชุดครอบรอบคันเลย ทั้งครอบมือจับนะครับ ตัวนี้เป็นครอบซุ้มล้อนะครับผม แบบเรียบไม่มีหมุดนะครับ ทำไมต้องใส่ครอบซุ้มล้อใช่ไหมครับ ทำให้รถเรามันมีมิติและโดดเด่นขึ้นนะครับ แล้วยางรับกับแม็กกับยางที่เปลี่ยนใหม่นะครับผม ของเดิมนะครับ ยางของเดิมเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้ว แต่ตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นแม็ก สิบหก นิ้วนะครับผม ยางเป็นยาง Monster เอ ที สาม นะครับ เปลี่ยนแม็กเล็กลงแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ ไม่โบแน่นอนนะครับผม เพราะว่า เอ่อ ซีรีส์ยางเราเพิ่มนะครับ สองหกห้า กับ เจ็ดสิบ นะครับผม เพราะของเดิม หกห้า นะครับ ทำให้ตัวแก้มยางนะครับ มันสูงขึ้นกว่าเดิม ตัวนี้เป็น Monster นะครับผม เอ ที สาม อันนี้เคยขับแล้วนะครับ ไปส่งลูกค้าที่ภาคเหนือนะครับ ผมนุ่มนะ ไม่หอนครับผมไม่ร่อนด้วย เอ ที สาม ตัวนี้ดีครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับผม ราวหลังคา เพิ่มมาให้นะครับ คันนี้นะครับผม XLT เรามีระบบ ROM มาแล้วนะครับ ป้องกันการพลิกคว่ำ อี เอส พี นะครับ เอ่อ ป้องกันรถหมุน พร้อมด้วยเบรก เอ บี เอส นะครับผม ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรก บอกเลยว่าสมรรถนะคันนี้นี่มาเต็มจริงๆครับ แต่งกำลังดีนะครับผมไม่เยอะน้อยๆแบบนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้ใช้เงินดาวไม่เยอะแน่นอนครับผม ถ้าพี่ๆมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเซมมาได้ทางช่องทางที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือว่าจะ คอมเมนต์ไว้ก็ได้เซมยินดีที่จะตอบคำถามพี่ๆเสมอนะครับผม ยังไงก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์กดติดตามอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องกัน ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ไปแล้ว สวัสดีครับ